สวัสดีครับ ผมนายปฎิภาณ พานทอง เป็นคุณครูแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ครับ ตามที่กับผมได้ไปออกฝึกประสบการณ์ในการพัฒนาวิชาชีพในสถานประกอบการ ก็ได้ไปฝึกในสถานประกอบการนะครับ ตามระยะเวลาก็คือ 15 วัน ซึ่งได้ไปฝึกแล้วก็ได้ทำงานจริงจากประสบการณ์จริงในการออกไปทำงานจริงๆนะครับ ในสถานประกอบการนะครับ สำหรับสถานประกอบการที่ผมได้ออกไปฝึกประสบการณ์นะครับ ก็คือหจก.ฮิโตะสุรินทร์นะครับ ที่มีที่อยู่ในสถานประกอบการก็คือเลขที่ 113 หมู่ 13 ตำบลสลักได อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ไปฝึกในงานที่เข้ารับการฝึกก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีนะครับ ไปฝึกในตำแหน่งผู้ช่วยงานสำนักงานและก็ช่างไอทีนะครับ ซึ่งมีระยะการพัฒนาประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการ ระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ครับ แล้วก็สำหรับ ลักษณะ งานนะครับ ลักษณะงานก็คือไปเป็นผู้ช่วยงานสำนักงานและก็งานช่างไอทีก็ ลักษณะงานก็จะมีเป็นแบบในเรื่องของการทำงานด้านเอกสารบ้างนะครับในร้าน การจัดสต็อกสินค้าไอทีการสังเกตการทำงานของช่างไอทีเพราะว่าเราไปแค่ 15 วันนะครับ พร้อมการศึกษาในเนื้อหาของงานเกี่ยวกับ บริษัทนะครับต่างๆนะครับในการบริหารจัดการร้านไอทีพร้อมทั้งในเรื่องของงานช่างไอทีก็ไปช่วยนะครับศึกษานะครับไปดูแลช่วยนะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ network อะไรอย่างนี้นะครับ ลงโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ ที่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ แล้วก็เรียนรู้การซ่อมโน้ตบุ๊กปรินเตอร์นะครับต่างๆนะครับ การดูแลลูกค้า การบริหารจัดการร้านไอทีครับ สำหรับการออกฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ได้นำเอาความรู้นะครับมาประยุกต์ใช้ แล้วก็สอดคล้องกับรายวิชาการสอนก็คือรายวิชาอย่างเช่น รายวิชาคอมพิวเตอร์เพื่อการบำรุงรักษา รายวิชาระบบปฏิบัติการ รายวิชาฐานข้อมูล รายวิชาคอมพิวเตอร์เพื่องานอาชีพ รายวิชาธุรกิจดิจิทัลผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นต้น อันนี้ก็เป็นรายวิชา <coughs> ที่ในแผนกนะครับ เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีรายวิชาที่หลากหลายกว่านี้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องของปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะครับ ที่มีในเรื่องของการออกฝึกประสบการณ์ก็คือเนื้อหางานในการ จัดการร้านไอทีมันมีหลากหลายแล้วก็มากมายเลยทีเดียว มันไม่สามารถที่จะศึกษาได้ครบถ้วนนะครับ ตามบริบทต่างๆ หรือระยะเวลาซึ่งเราออกไปแค่ 15 วันอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะ ศึกษาได้ครบถ้วนนะครับ สำหรับวิธีแก้ปัญหาแล้วก็ข้อเสนอแนะสำหรับการออกฝึกงานในครั้งนี้ ซึ่งผมเองก็ได้ออกฝึกประสบการณ์เป็นผู้ช่วยงานสำนักงาน แล้วก็งานช่างไอทีเนาะก็ถือว่าได้รับความรู้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ไปเห็นการทำงานจริงๆของพี่ๆช่าง การจัดการบริหารงานของบริษัทห้างหุ้นส่วนนะครับต่างๆนะครับ ความสามารถในการบริหารจัดการร้านไอทีนะครับ ว่าเขามีการบริหารจัดการได้ยังไงนะครับ แล้วก็การดูแลลูกค้าของเขาเป็นยังไง แล้วก็ยังสามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้ แต่ว่ามันก็ยังไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับ ไม่ตามตรงตามวัตถุประสงค์ในการออกฝึก หลายๆข้อด้วยนะครับ เพราะว่า จึงอยากจะให้มีกรอบการศึกษาของแต่ละรายวิชาเนี่ยควบคุมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการ ผู้ออกฝึกประสบการณ์ก็จะง่ายด้วยอย่างนี้นะครับ ก็คือแบบว่าอยากให้ มีกรอบให้หน่อยว่าเราควรที่จะไปในลักษณะไหน อย่างเช่นครูสาขาเนี้ยควรที่จะไป ฝึกในลักษณะไหนอะไรยังไง แล้วก็อยากจะให้มีการประชุม ผู้ที่จะออกฝึกก่อน หรือว่าเรียกเข้าไปอบรมก่อนที่จะคล้ายๆกับออกไปสรุปอย่างเงี้ยเหมือนกันอย่างเงี้ยผมก็ว่าคิดว่าน่าจะโอเคขึ้นครับ ท้ายที่สุดนี้ก็สำหรับการออกฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการในครั้งนี้ ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ ที่ผมได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งทำให้คุณครูผู้สอนได้เข้าใจบริบทของการทำงาน และก็สามารถเอาลักษณะของการทำงานเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และก็ได้แนะนำให้กับผู้เรียน ซึ่งต่อไปใน อนาคตเขาก็สามารถที่จะนำความรู้ความสามารถตรงนี้นะครับ ไปพัฒนาต่อในสายอาชีพที่เขาเลือกที่จะเป็นอาชีพนั้นต่อได้ครับ สำหรับ นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ